ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่บนภูเขา มีครอบครัวอาศัยอยู่กันอย่างมีความสุข พ่อ แม่ ลูก มีวันหนึ่งคุณพ่อจะไปตัดไม้เพื่อมาทำฟืน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อมีหมาป่าเข้ามากัดที่แขนของเขาได้รับบาดเจ็บ และในคืนนั้นเองเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง คุณพ่อรีบวิ่งออกไปนอกบ้าน ส่งเสียงหอนเหมือนหมาป่า และแล้วคุณพ่อก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า แม่ของเขาเห็นเข้าจึงรีบปิดประตูล็อกอย่างแน่นหนา มนุษย์หมาป่าพยายามจะบุกเข้ามา ตอนนั้นมนุษย์หมาป่าไม่มีความทรงจำของการเป็นพ่อแล้ว หลังจากนั้นมนุษย์หมาป่าก็วิ่งจากไป แล้วก็ไม่มีใครพบเจอมนุษย์หมาป่าอีกเลย จะได้ยินเสียงหมาป่าร้องโหยหวนทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง ทางน้องชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ และให้คอมเมนต์ว่าจะล็อกประตูอย่างแน่นหนา